เล่นห้องไฮไลท์ยิงเวอร์จนร้องโปร
สวรรค์ไงพ่อแบบมีเงิน2,000 ล้านพ่อเก็บไว้ให้ลูกชาย ชั่วเต้ เชี่ยพ่ออยู่บนสวรรค์ไงพ่อแบบมีเงิน2,000 ล้านพ่อเก็บไว้ให้ลูกชาย เฮ้ยชั่วเต้ น้องรักผมน้องรักผมเลย น้องแม่ ไม่เกมนี้ผมไม่ได้เล่นเลยผมไม่ได้เล่นเลยผมดูน้องผมเล่นนะดูน้องผมเล่น ดูแป๊บเฮ้ยตาไม่เกมนี้ผมไม่ได้เล่นเลยผมไม่ได้เล่นเลยผมดูน้องผมเล่นนะดูน้องผมเล่น ดูแป๊บ เฮ้ย เราไปเก็บการหลบออนทัวร์เม็ดเดียวเม็ดเดียวสุด มาเด็ก เข้าละไม่ได้ไปดูโอ้นานแล้วมากผมดึงมาเป็นอาทิตย์แล้วมั้ง มาโอ้ย เอาละไม่ได้ไปดูโอ้นานแล้วมากผมดึงมาเป็นอาทิตย์แล้วมั้ง มาโอ้ย โอ้ยไอ้หนุ่มมาแปลกนะมาแปลกนะ แปลกๆแล้ว โป เอาเลยหรือเปล่าครับน้องคือหันหลังเอาเลยถ้าเก่งจริงอ่ะหันหลังเอาเลยมีใครไหวไหมแค่นั้นแหละไอเดกู ไอเดกูมันเอาตึงมันเอาจัดขวามามันได้ บูบู เรียบร้อยเฮ้ยนี่มันเอาสุดจริงว่ะมันโคตรสุดเลยว่ะน้อง เอา แล้วยังไง แดง โยกขวา งัด เอา โอ้ โคตรตึง ตึงไปหรือเปล่าโยก โยกอยู่ อายาจุก เอายังไง หันซ้ายยังไม่โดน โดนลงทั้งคู่ โยก โยกอยู่ อายาจุก มันโดนได้ยังไง โป โป โปเลย โป โป เล่นโปเพื่ออะไรอ่ะ ระเบิดจะขึ้นโป โปนะโปนะโปเลยโป ระเบิดจะขึ้นโปโปนะโปนะโปเลยโป โอ้ยเฮียมันยิงเวอร์ไปป่ะน้องก็เบาๆหน่อยดิ ไอ้เฮียโปเลย